วันนี้จะพาทุกคนไป ซื้อข้าวนะคะ ข้าวถ้วยละสิบบาทนะคะ นี่แถวบ้านเรา โดยมอไซค์แม่บ้าน นั่นไงคะมอไซค์แม่บ้านเสื้อแดง <laughs>
เอาเลย
ทำอะไร
เหยียบ
เอาเอาไป
ดูไหม
ได้ไหมเนี่ย
เอา โอเคพาอ้อมแพไปเติมไปเติมเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ
อ่า ตอนตอนแรกภารกิจแรกคือไปเติมน้ำมันนะคะ นี่บริเวณชุมแพนะคะแถวกุโต รอบๆกุโต เติมน้ำมันที่ไหน
ไปยืน
ไกลจัง
ไก่ตัวหน้า
ประยูรอะนะ
เออ
ไม่ไกลหรอ
ไม่ไกล
อ๋อที่ตรงข้ามกับร้านสุกี้อะนะ
เออ
อ๋อ
เอาไหมล่ะชี้ไหมคนละครึ่ง
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ตัวเองยังกับพูดมีคนละครึ่ง <laughs> อ่า ตามดีเขาไม่ขายแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามารีวิวแถวรอบๆชุมแพนะ ภารกิจตอนนี้ภารกิจแรกคือเติมน้ำมัน นี่คือโกโต รอบๆโกโตก็มีร้านเสื้อผ้ามือสอง ข้าวมันไก่ที่นี่ขายดีค่ะ
อืม
อ่ะไปยังไงเอา
ได้นี่อะไร
ได้ได้อ๋อทางนี้
ไปบ้านไม่เคยไปไม่ได้
ถนนปิดนะคะเพราะว่าเขาทำทาง
ทำถนน
<laughs>
ทำทาง
ทำทางแล้วเขาทำถนน รถเลยติดนะคะเพราะเขาทำถนน ห้องว่างให้เช่าเต็มเลย น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกัน เบอร์เดียวกันเป๊ะเลย
ใช่แล้ว
ผัดไทยนายหนึ่งก็ขายดีนะ
ไอในหนึ่ง
โรงเรียนค่ะโรงเรียน ตอนแรกจะไป ตอนแรกจะไปแค่ร้านข้าวอย่างเดียว ตอนนี้กลายเป็น vlog ไปแล้วนะคะ
เอา
Vlog one day ภารกิจมาเติมน้ำมันกับซื้อข้าว
แล้วพี่จะพาอ้อมไปฝั่งโน้น
มีคนอยากอาสาพาไปพาอ้อมชุมแพในอากาศที่แดดร้อน ไม่เป็นไรเรามีเสื้อกันแดด
พากินกันแดด
นี่หาเสื้อกันแดด ขอปิดหน่อย อ่ะภารกิจแรกนะคะ ไปค่ะปั๊มน้ำมันไปดู ร้านซูชินั้นอร่อยนะคะ มีคนละครึ่งด้วย ร้านนี้นะคะ มีคนละครึ่ง ซูชิอร่อยราคาถูก อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันประยูร หรือบางจากนะคะ อืม อ่ะขอจบ